เอาละครับ สวัสดีทุกคนเลยครับ วันนี้เป็นไกด์แนะนำอาชีพนะครับคลาสซามูไรนะครับผม ซึ่ง หลายๆคนก็น่าจะรู้แล้วแหละนะครับ หลายๆคนที่ยังไม่รู้ก็มาดู ไกด์คลิปนี้ได้สำหรับคนที่อยากจะเล่นอาชีพ เขาเรียกว่าอะไรเป็นอาชีพคลาสที่เล่นง่ายนะครับสำหรับตอนต้นเกมเลยนะครับ คือเริ่มมา <coughs> ต้องบอกว่าคลาสนี้เริ่มมาคือเก่งเลยนะครับ เดี๋ยวมานั่งคุยกันว่ามันเก่งยังไงทำไมถึงแนะนำให้เล่นนะครับทำไมถึงมาแนะนำคลาสนี้เพราะอะไรนะครับผม ซึ่งผม อธิบายนะว่าผมเล่นคลาสซามูไรเนี่ย ผมเล่นจบไปแล้วรอบหนึ่งในเครื่องคอนโซลอันนี้มาใน PC แล้วผมลองว่าลองคลาสซามูไรเขาบอกว่าโหดเขาบอกว่าเอ้ยมันเก่งมากอะไรเงี้ยผมก็เลยลองมาบิวเล่นดู ก็สรุปแล้วว่าเป็นตัวที่โหดตั้งแต่ต้นเกมใช้อาวุธ เริ่มต้น แล้วสามารถจบเกมได้ง่ายมาก อันนี้คือผมยังไม่ได้เล่นจบนะ แต่หมายถึงว่า เอาแค่บอสที่ผมเล่นพระ ที่เคลียร์มาทั้งหมดเนี่ย คือเนื้อเรื่องของผมอะมันอีกนิดเดียวมันจะไปวิหารมังกรละ ซึ่งทุกตัวที่ผมเจอมาทั้งหมดอะ ง่ายหมดเลย คือผมพูดตรงนะ ต่อให้ผมไม่ summon อะไรก็แล้วแต่ผมคิดว่าผมเล่นซามูไรก็สู้ไหว เพราะว่าอาวุธของมันเนี่ยมันค่อนข้างโกงนะครับ เดี๋ยวมาดูอาวุธของมันอาวุธของคลาสซามูไรกว่า เริ่มมาเราจะได้ อุจิคากาตนะนะครับ เป็นอาวุธของประจำตัวซามูไรแต่ว่า ตอนที่เราเริ่มเล่นมาเนี่ย มันจะได้แค่เล่มเดียว นะครับ ซึ่งอาวุธเนี่ยมันมีความสามารถก็คือติดสถานะ bleeding 45 นะครับ blood loss นะครับ เรียกว่า blood loss ก็ได้นะครับ45 นะครับผม ซึ่งถ้าเกิดว่ามันไปหาดาบไปเล่มนึงมาใส่ได้ ก็เท่ากับว่าติดประมาณ 90 นะครับผม ซึ่งเวลามันฟันเนี่ย มันฟันทีหนึ่งอะฟันสองเล่มพร้อมกันได้นะครับผม ซึ่งวิธีการไปเอาอะน่าถ้าผมจะไม่ผิดน่าจะไปที่ ตรงนี้นะครับ dungeon ตรงนี้ไปเอาดาบอีกเล่มหนึ่ง คือถ้าคุณเล่นคลาสอื่นอ่ะ คุณจะไม่มีวันที่จะได้ดาบสองเล่มเลย ผมพยายามจะหาไกด์แล้วจะหาไม่ได้ ถ้าคุณไม่ใช้โปรแกรมโกงนะ ถ้าคุณแต่ผมไม่แนะนำให้ใช้โปรแกรมโกงนะถ้าเพราะโปรแกรมโกงเลยเท่าที่ผมรู้มาเนี่ย มันเหมือนมันตัวละครจะโดนแบนไม่ให้เล่นออนไลน์ครับเหมือน Dark Souls ทุกภาคมันก็เป็นแบบนี้นะ เพราะฉะนั้นเป็นไปได้ก็อย่าใช้โปรแกรมโกงนะครับผม <coughs> ถ้าใช้ก็คือเก็บไปเล่นคนเดียวนะครับ แล้วความเทพของมันมีอย่างอะไรรู้ไหมครับ ความเทพของมันมีอย่างคือ คุณเห็น stat ไหมครับ บางคนถามว่าเล่นสายซามูไรเนี่ย ต้องอัพอะไร ผมไม่อัพอะไรเลย ผมอัพแค่เลือด กับ Endurance ก็คือค่าพลังกาย ผมอัพแค่2อย่างเนี่ย อย่างอื่นผมเป็นค่าเริ่มต้นหมดเลย แล้วบอสแล้ว สายซามูไรพอมันเก็บดาบ2เล่มอ่ะมันจะเหนื่อยอยู่อย่างเดียวก็คือตอนที่เรามานั่งหาของตีบวก ส่วนไกด์พวกแบบหาแร่ตีบวกผมทำไว้ลงช่องไว้หมดแล้วนะครับ ก็ลองไปดู แล้วว่ามันติด blood loss ไวมาก ติด blood loss เร็ว เร็วมากนะครับ ซึ่งมันจะทำ damage ได้แรงมาก คือจะบอกว่าตอนตีมันอันนี้คือมันยังบวกไม่ถึง25นะครับ ถ้าบวก25มันจะแรงกว่านี้อีก <coughs> นะครับ เดี๋ยวผมลองตีให้ดูมา ตียักษ์ให้ดูเลย ซึ่งข้อดีของมันคือ คุณไม่ต้องไปอัพใส่อย่างอื่นเลย มันเลยเอาแต้มที่เหลือ มาอัพลงเลือดได้ คุณดูเลือดผมดิ ยาวไปเกือบถึงครึ่งจอแล้วอะ แล้วการที่เลือดเยอะเนี่ย มัน บอสต่อให้โหดขนาดไหน มันก็ไม่สามารถตีเราครั้งเดียวตายครับเพราะเราเลือดเยอะ บางบอสบางตัวที่ว่าโหดที่บางคนโดนทีเดียวตาย ผมโดน3-4ครั้งผมถึงจะตาย มันทำให้ผมมีโอกาสลุกขึ้นมาเติมเลือดได้เรื่อยๆประมาณนั้นครับ โอกาสในการตายก็เลยน้อยลงประมาณนั้น เนี่ยนะคือความเจ๋งของคลาสซามูไร <coughs> แล้วผมลองตียักษ์ให้ดูนะคร่าวๆจริงๆไอ้ดาบสองเล่มเนี้ยมันมีความพิเศษอย่างอื่นอีก นะดูดิผมโดนตี เข้านิดเดียวเอง เนี่ยพอติด blood loss ครึ่งหลอดเมื่อกี้นะคือหายหมดเลย เจ๋งไหม อันนี้คือความสามารถของคลาสซามูไร จริงมันไม่เกี่ยวกับคลาสซามูไรหรอกมันแค่เริ่มต้นมา มันมีความพิเศษอย่างมันสามารถทำให้ถือสองเล่มได้อย่างที่ผมบอกไปก็คือไปหาดาบ ดาบอุจิคาตานะอีกเล่มหนึ่งก็จะได้สองเล่ม แต่ถ้าเล่นคลาสอื่นแล้วไปหาในเกมผมลองหาเลยนะ NPC ไม่มีตัวไหนขายเลย แล้วก็ใน dungeon ก็จะมีดาบแค่เล่มเดียวเท่านั้น ก็เลยถ้าเล่นคลาสอื่นแล้วมาถือ มันก็จะไม่ได้สองเล่ม แล้วเราเล่นสองเล่มเนี่ย ผมเชื่อว่าผมโซโล่จนจบก็ได้ เพราะมันโหดมากนี่ผมไม่ได้ใส่อะไรนะครับ คือ อาวุธเนี่ย มันยังใส่มันมีช่องใส่ skill ได้อีกนะครับเหมือนคุณจะใส่ buff อะไรก็ได้อีกติดอีกสถานะหนึ่งอะไรเงี้ย เดี๋ยวผมพาไปดู คือมันเป็นตัวที่ ตีตัวอะไรก็แล้วแต่ ตีตายไวมากโคตรไวเลยครับ ถึงแม้ว่ามันจะไม่มี skill เลยก็เหอะแต่เราไปใส่ได้นะครับ ใส่ได้ แต่ถามว่าถ้าตีแบบ PVP ผมว่ามันอาจจะไม่ค่อย work หรอกแต่ว่าตีแบบ PVE ตีบอสตีอะไรเงี้ย แล้วตีเก็บ stack ไปเรื่อยๆอันนั้นโหด อันนั้นไอ้สายเนี่ยจะค่อนข้าง work สำหรับคนที่อยากเล่นให้จบอะไรเงี้ย <coughs> มาดู skill ดีกว่า skill ผมแนะนำให้ใส่เป็นไอ้นี่ เนี่ย เป็น skill นี้ มันชื่อว่าเซปปุกุนะครับ เซปปุกุมันจะ buff skill ที่เป็นธาตุ ทำให้ติด blood loss ง่ายขึ้นกว่าเดิม นึกภาพออกใช่ไหมแต่ damage มันจะลดลงนะ ลดหายไปประมาณ 30 แต่ถ้าเวลามัน buff มันก็จะติด blood คือ damage ลดมันไม่เท่าไหร่หรอกครับ แต่ว่าถ้าติด blood loss บ่อยๆ blood loss มันแรง นะครับส่วนแต่ว่าผมไม่ได้ใส่ถ้าเกิดว่าถ้าผมไม่ได้สู้บอสผมก็ไม่ได้ใส่เพราะว่า บางครั้งผมเดินฟาร์มไปเรื่อยอะไรเงี้ยก็เลยแบบ จะไม่ได้ใช้อะไรเงี้ยครับ แล้ว <coughs> ส่วนไอ้ skill เซปปุกุเนี่ยไปเอาได้ตรงนี้ครับผม บนสุดของแผนที่เลยนะครับ แล้ววิธีเอาเนี่ยผมบอกวิธีเอาเผื่อใครไม่รู้มันจะมีวิธีเอาอยู่นะครับ <coughs> คือของไม่ต้องบิวอะไรเลย ดูของผมนี่ผมยังใส่ชุดเริ่มต้นอยู่เลย นะครับ ผมก็เปลี่ยนแค่เสื้อเปลี่ยนเอาเท่อะไม่ได้เปลี่ยนเอาแบบโอ้โหมัน ชุดมันดีอะไรเงี้ยผมไม่ได้สนใจ ผมเปลี่ยนเอาเท่เฉย ผมพาไปเอาให้ดู ตรงนี้ผมเอามาแล้วแหละแต่ผมจะบอกวิธีการเอาครับ มันจะอยู่บริเวณนี้บริเวณแถวๆนี้ แถวๆนี้แถวๆนี้ เนี่ยมันจะวิ่งวนต้นไม้ซากต้นไม้ตรงนี้ นะครับคือเดินมาเดี๋ยวก็เห็นคือ เห็นที่ว่าเนี่ยมันไม่ได้เห็นเป็นตัวนะครับ มันจะเป็นรอยเท้าวิ่งตึ๊ดตึ๊ดวิ่งวนอะไรเงี้ย แล้ววิธีการเอาแหละ <coughs> แนะนำว่า คือวิธีการวิ่งของมันอ่ะมันจะเป็นการวิ่งแบบวนซ้ำที่เดิมแล้วให้เราดักตีครับ ดักตีแบบว่า เดี๋ยวคุณตีลมโง่อย่างเงี้ยก็ได้ <laughs> เดี๋ยวมันก็โดน แต่คือแบบให้จำ จุดที่มันวิ่งเอาไว้อะจุดแบบ เขาเรียกว่าวิธีการวิ่งของมันเอาไว้อะจำว่ามันต้องผ่านตรงเนี้ย แล้วก็พอมันมาแล้วก็ตีดักได้ บางครั้งก็ได้บางไม่ได้บางแต่มันก็เร็วนะ บางครั้งตีดักเดี๋ยวก็โดน เพราะว่า เราไม่ได้เจอศัตรูอะ stamina มันไม่ลดอยู่แล้วตีไปเรื่อยๆเถอะไม่ต้องซีเรียสอะไรเดี๋ยวตีแป๊บเดียวมันก็ได้ แล้วเราก็จะได้ skill เซปปุกุมาจากตัวอี แมลงล่องหนนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ <coughs> สายนี้ถามว่าผมเล่นเคลียร์บอสยักษ์ตรงเตาถ่านตรงนี้ครับ ผมเล่นประมาณ รอบสองรอบเองมั้งผ่าน นะครับ เพราะผมเอาชนะได้ ตอนนั้นผมใช้ดาบใหญ่ damage เป็นพันเลยนะ แต่พอไปตีจริงๆมันก็เหมือนจะมีค่า defense กันทางกายภาพอีกอะไรเงี้ย เข้าเหลือ600อะไรเงี้ย หายไปครึ่งหนึ่ง แต่ไอ้ดาบเนี้ยตีไม่เข้าเลยแต่หมายถึงว่ามันจะทำ damage ได้ดีกับ ติดสถานะ blood loss แป๊บเดียวครับ มอนตายเลย แป๊บเดียวจริงๆ ประมาณนั้น นะครับ ส่วนท่าตีก็ ส่วนข้อเสียของคลาสเนี้ยหลักๆเลยคือมันไม่มีโล่ นะครับที่ผมจะบอกข้อเสียคือมันไม่มีโล่ครับไม่มีโล่ไม่มีอะไรมาบล็อกกันเอาไว้นะครับ คือแทนที่จะเป็นท่าบล็อกใช่ไหมมันกลายเป็นท่าฟันสองมือแทน แต่ผมแนะนำให้กระโดดฟันแบบนี้เอา เนี่ยแล้วก็กลิ้งหลบออกมา โดดฟันกลิ้งหลบอะไรเงี้ยมันเป็นจังหวะเข้า trade damage ไวแล้วก็ออกไวประมาณนั้น ผมชอบเล่น <coughs> ผมชอบเล่นแบบนี้ซะมากกว่านะครับ ส่วนไอ้พวก dungeon อะไรผมไป เหมือนไปตีเล่นหมดแล้วก็เลยไม่มีอะไรเงี้ยแต่บอสแรกๆก็ผ่านง่ายนะครับ มีดาบสองเล่มตีบวกนิดหน่อยอัพเลือดอะไรเงี้ยก็พอละ และอย่างหนึ่งข้อดีมันเทพไว้ก็คือมันไม่จำเป็นต้องเอา point เราไปอัพตามของที่เรา drop มาได้ ปกติเราเล่นครั้งแรกเราไม่รู้ใช่ไหมว่าเราจะเล่นอาวุธอะไร พอเราเก็บไปอาวุธชิ้นนี้ก็ลองอัพตามอัพตามแล้วมันก็เสีย point ไปฟรีๆเพราะบางคน <coughs> พออัพไปถึงแล้วก็ไม่ได้ชอบอาวุธชิ้นนั้นเลยอะไรเงี้ยก็ สรุปแล้วก็เล่นได้เล่นเล่นอันนี้ดีกว่าเล่นคลาสตั้งแต่เริ่มต้นมาดีกว่า มันไม่ต้องอัพเพิ่มไงมันเหมือนกับว่ามัน build stat มาให้แบบพอดีกับอาวุธที่เราถืออยู่แล้วนะครับ ส่วนดาบอีกเล่มก็ย้ำอีกรอบว่าให้เอาตรงนี้นะครับผม dungeon ตรงนี้นะครับ มีดาบอีกเล่มหนึ่ง drop อยู่เป็นดาบที่เล่มเหมือนกันเลยนะครับ แต่มีรู้สึกว่าจะมีแค่เล่มเดียว drop ไปเกมมั้ง ส่วนไอ้ skill ที่เป็นเซปปุกุะ ที่สาเหตุที่ผมมีสองอัน เพราะว่า มันใช้ item ในการ Copy ของ Copy skill เออพูดผิด Copy skill นะครับ ซึ่ง <coughs> ผมจำได้ว่า item เถ้าสงครามแบบ มันไปเอาอยู่ในใต้ดิน ใต้ดินไอ้ map ที่ลงไปทางเนี้ยเนี่ยตรงเนี้ยตรงเนี้ย เนี่ย ลงไป <coughs> ลงไปข้างล่างแล้ว มันจะมีเหมือนวิหารเก่าอะ ตรงไปเรื่อยๆก่อนนะ มันจะมีวิหารเก่าแล้ว ข้างในอะมันจะมีพ่อค้าอยู่ เหมือนว่ามันต้องปีนเสาไม้อะไรสักอย่างขึ้นไป แล้วก็มันจะเห็นเป็นทางบันไดไม้เกาะบนเสาขึ้นไปเลย แล้วก็จะมีพ่อค้าขายอยู่ขายของอยู่ข้างในเขาจะขายไอ้ เถ้าสงครามอะแล้วเอา <coughs> ไอ้เถ้าสงครามไปให้ blacksmith ที่โต๊ะกลม เอาทำให้เขาทำการคัดลอก skill ที่เราอยากจะได้มา แล้วก็มาใส่ได้สองเล่ม ประมาณนั้น แต่ข้อเสียคือสำหรับ เราอยาก boost damage เยอะๆ boost ให้มันติดสถานะรัวๆก็ใส่ แต่ถ้าเราอยากเล่นไปเรื่อยๆ ฟาร์มไปเรื่อยๆ ตีไปนู้นตีนี้ไปเรื่อยๆ คือเล่นธรรมดามันก็โหดอยู่แล้วอะโหดมันก็ตี Bloodlord โหดอยู่แล้วประมาณนั้นนะครับ ประมาณนั้น ซื้อตั้งแต่ผมเล่นมารอบสองอะมันอาจจะด้วยว่าผมรู้จังหวะศัตรูแล้วก็เหมือนกัน แต่ว่า ผมเลยไม่ค่อยโดน damage เท่าไหร่ก็เลยแบบกลิ้งหลบได้ตลอดอะไรเงี้ย แต่ถ้าแบบสำหรับใครที่เล่นสายนี้แล้วกลิ้งหลบไม่เก่ง ก็ไม่ คลาสซามูไรจะไม่ค่อยเหมาะมัน damage เยอะก็จริงแต่ ถ้าคุณกลิ้งหลบไม่ได้ก็ยาก ก็จะยากหน่อยแต่ถ้าคุณกลิ้งหลบได้รู้จังหวะก็จะได้เปรียบหน่อยอะไรเงี้ยเพราะว่าสถานะ Blood Loss มันคือต้องตีกันต่อเนื่องหลบ พอหลบได้เสร็จปุ๊บก็เข้าไปตีซ้ำอีก พอศัตรูสวนหลบแล้วตีซ้ำอีกคือต้องตีต่อเนื่องอะครับ ไม่ใช่ว่ายืนจ้องหน้าศัตรูแล้วนานๆเข้าไปตีครั้งจะไม่เหมาะเล่นกับคลาสซามูไรเลยจะไม่เหมาะเลยนะครับ ก็แนะนำว่าให้เป็นคนที่ เก่งจังหวะเขาเรียกว่าไม่ถึงกับเก่งอะให้รู้จังหวะพอประมาณนึงชอบอ่านจังหวะการโจมตีแล้วก็เข้าไปแลกอะไรเงี้ยแล้วก็ออกอะไรเงี้ย ประมาณนั้นแต่ถ้าอยากเล่นง่ายๆขึ้นนะครับ แต่โหดแต่คูณ2ก็คือต้องมี Mimic Tear นะครับก็คือหยาดก๊อปร่างนั่นแหละเดี๋ยวไปดูในไกด์ในช่องผมผมเคยทำเอาไว้อยู่ เป็นวิธีการไปเอาไอ้ summon Mimic นะครับซึ่งถ้ามี Mimic อะ ร่างก๊อปก็ตีติด Blood Loss นะครับ แล้วตัวเราก็ตีติด Blood Loss มันสะสมสถานะแล้วตัวร่างแยกอ่ะมันจะแทบไม่หลบเลยมันจะวิ่งเข้าไปบวกอย่างเดียวเลยครับใส่อย่างเดียวเลยแล้วเราค่อยแบบ ค่อยไปอันนี้ก็ได้คือหลังจากได้ Mimic มาเกมก็จะง่ายไปเลยครับประมาณนั้น แล้วเวลาผมเล่นตรงไหนเคลียร์บอสก็ผมเล่นแค่ครั้งสองครั้งก็ผ่านแล้วอย่างหนึ่งคือ พอมันไม่ได้ไปอัพ stat ตามของอ่ะมันก็มาลงเลื่อนหมดมันก็เลยเล่นง่ายก็เลยไม่โดนทีเดียวตายประมาณนั้น ก็เลยเป็นคลาสที่ผมมาแนะนำเพื่อ ซึ่งผมเพิ่งจะมาเจาะลึกคลาสแค่คลาสนี้คลาสแรกนะคลาสอื่นผมยังไม่ได้เจาะลึกนะครับ อันนี้เป็นคลาสที่แบบเราใช้ความสามารถพิเศษเฉพาะคลาสจริงๆเอามาเล่นนะครับ ไม่ใช่แบบว่าบิ้วไปเรื่อยอะไรประมาณนี้ครับ เพราะว่าเขาจะมีดาบคาตานะ ความพิเศษก็คือเขาจะมีดาบสองเล่มนี้แหละนะครับ สำหรับคลิปนี้หลังจากที่พวกคุณดูจบแล้วนะครับถ้ามีข้อสงสัยอะไรก็คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปแล้วกันนะครับ สำหรับวันนี้นะครับผมต้องขอลาไปก่อนถ้าคิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์สำหรับคุณ อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ผมด้วยนะครับผม ไปแล้วแล้วเจอกันใหม่นะครับผมบ๊ายบายแล้วเจอกันสวัสดีครับ